Run. Run.
ต่อไปก็จะเป็น วัตถุหนักนะครับ ก็ หน่วยตอร์ปิโดนะครับเป็น ของอาจารย์โชคนะครับเป็นสังกัดของหม่องไรเดอร์นะครับ ก็ของอาจารย์โชคนี่อยู่ที่สายไลเบเกอร์ไทยแลนด์นะครับแล้วก็พอดี หม่องไรเดอร์99ก็มาทำช่อง YouTube นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวด้วยกันนะครับ บางทีไม่ได้มีเวลาก็อาจารย์โชคก็จะ ไปกับ แม่บ้านของอาจารย์โชคนะครับก็ถอดปิ๊บออกนะครับเพราะว่าเอามาเก็บด้านในเข้ายากนิดหนึ่งครับ บ้านของหม่องไรเดอร์ก็จะแคบไปทันทีทันใดนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เลิกออกทริปนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับก็ ในส่วนของ S1000 ก็ ยังไม่มีเวลาที่จะเอาไปวิ่ง warm เลยครับ มีแค่สตาร์ท ให้น้ำมันเครื่องขึ้นหล่อเลี้ยงนะครับระบบแค่นั้นเองนะครับ จริงๆแล้วในการที่เราจะอุ่นเครื่องให้ เครื่องยนต์การบำรุงรักษาที่ดีก็คือต้องเอาออกไปวิ่งนะครับ อย่างน้อยก็5กิโล10กิโล เพื่อโซ่จะได้ทำงานนะครับ เพราะว่าถ้าเราสตาร์ทอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านนะครับเครื่องทำงานอย่างเดียวครับ ระบบโช้คไฟฟ้าหน้าหลังอะไรนี้ก็มันก็ไม่ได้ทำงานนะครับระบบเบรกระบบอะไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้สำหรับให้
Okay.
พี่ๆน้องๆนะครับว่าเราสตาร์ท อุ่นเครื่องก็ไม่ได้บ่งบอกว่ามันคือการอุ่นเครื่องที่ถูกต้องโดยเสมอไปนะครับบางทีเราต้องเอาออกไปวิ่ง เพื่อ วอร์มอุปกรณ์ต่างๆนะครับบ้านบอกว่าให้มาดูลูกชายด่วนเลยไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่าคอกๆแคกๆหรือเปล่า นะครับก็ปรากฏว่า มาอุ่นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูก S1000R ก็ ยังดีอยู่ครับเพราะว่าเพิ่งเคลม แบตเตอรี่ไป แบตเตอรี่หลายตังค์ครับรุ่นนี้ครับ คร่าวๆรู้สึกว่าจะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ก็ได้เรื่องอยู่ครับ S1000R นะครับ ก็ เวลาน้อยอกน้อยใจนะครับไม่ค่อยได้สตาร์ทนะครับอย่าให้ปล่อยให้แบตเสื่อมนะครับถ้าแบตเสื่อมนี่ครับไม่ได้อยู่ใน warranty นะครับก็ โดนหนักอยู่ครับ นะครับก็จะหนักกว่า Ducati 821นะครับเพราะว่าของเจ๊น้อยนี่ คร่าวๆล่าสุดก็หมดไป 3,000 กว่าๆด้วยนะครับ Ducati 821นะครับ ตอนนี้เราก็มาทำความรู้จักกับเฮงสมอเตอร์ล็อกเอาอะไรอย่าเพิ่งมันก็จะเห่าอย่างเดียวเลย
พี่สองตัว
ใครมาแย่งเงินไอเนี่ยข้าวมันไม่ได้ล่ะนั่งเฝ้า พอสักพักหนึ่งวิ่งไปพวกมากินหมด
อย่ากัดนะกูลูกพี่เก่ามึงนะ ไม่กัดหรอก เดี๋ยวกูกัดคอละลูกพี่เก่ามึงนะ
มันห่วงข้าวมัน
กูฝากเลี้ยงมา
เมื่อกี้ที่รันเดินมาแล้วแบบ ไอ้นี่มันเดินตามไง ไอ้เฉาก๊วยมันเดินตาม
ดื้อเลย เออเลยเออเลย
เฮ้ยเลยอ่ะ เอ้ยมึงเล่นยายเล็กไปจมเขี้ยวไปรอบหนึ่งแล้วนะ
อ๋อหมามันกินข้าวไอ้
มันห่วงข้าวก็นี่ไง
อะไรจริงมันเป็นอะไร มานี่
อยู่กับMongRider99 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ มีภารกิจนะครับ ไปทำภารกิจให้แม่บ้านนะครับ ไปตลาด หทัยมิตรครับ ก็ เดี๋ยวเรา จะต้องผ่านในส่วนของการจราจรที่ติดขัดนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหลังโควิดนะครับ รถลาก็เยอะเหลือเกินนะครับ ออกกันเต็มท้องถนนนะครับ ก็ช่วงใกล้ถึงไฟแดงนะครับ รถก็จะติด เยอะครับ เส้น หทัยราษฎร์นะครับ วันนี้เอา Ducati 821 ของเจ๊น้อยมา เทสทดสอบนะครับ เพราะว่าสายจอดนะครับ กลับจากทริปต่างจังหวัดก็มาอุ่นเครื่องนะครับ แล้วก็วิ่งนวดโซ่นวดยางนะครับ เพราะว่าถ้ายางไม่ได้นวดหน้ายางเลยก็จะทำให้ยางแข็งนะครับ อันนี้ก็ บอกทีมงานน้องๆนะครับ ว่าเรา สายจอดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ขับเลยอะไรเลยนะครับ จอดสตาร์ทเครื่องอย่างเดียวมันก็คืออุ่นเครื่องนะครับ อุ่นน้ำมันเครื่องอุณหภูมินะครับ เพื่อให้น้ำมันหล่อลื่น ขึ้นไปทำงานนะครับ แล้วก็ไม่ให้เครื่องมันแห้งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ การ อุ่นเครื่องและการรักษาเครื่องยนต์ที่ถูกต้องคือเราต้องเอามาวิ่งสักหน่อยนะครับ 3 กิโล 5 กิโล 10 กิโลนะครับ แล้วก็ดูความร้อนนะครับ ก็เห็นไหมครับ รถเริ่มติดแล้วครับ เส้นนี้เป็นประจำเลยนะครับหทัยราษฎร์ครับ แยกจ่าเฉยนะครับ แยกเลี้ยวขวาไปซาฟารีเวิลด์ตรงไปทางมีนบุรี แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะไปทางเส้นนิมิตรใหม่นะครับ ก็จะค่อนข้างจะติดนะครับ เส้นนี้ ตอนนี้เรามีภารกิจนะครับ ให้แก่แม่บ้านนะครับ มาตลาดครับผม ก็มาลอง ทดลอง 821 ด้วยนะครับ ก็นวดยางไป นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็ ต้องพยายามนะครับ อุ่นเครื่องบ้างนะครับ แล้วก็เอารถมาวิ่ง นวดหน้ายางบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจอดไว้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะทำให้ การสึกหรอมันเกิดนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ น้ำมันก็ ไปกองอยู่ด้านล่างนะครับของเครื่องนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราสตาร์ทก็เกิดการสึกหรอมากกว่าปกตินะครับ บิ๊กไบค์โครงสร้างมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็ แนะนำนะครับไม่ควรขึ้นฟุตบาทนะครับเราก็ไปของเราเรื่อยๆนะครับเลาะซ้ายได้เลาะกลางได้นะครับเลาะไม่ได้ก็ เราก็ จอดครับก็ตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปวิ่งตามฟุตบาทนะครับก็เดี๋ยวจะมีดราม่าเกิดขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ แนะนำว่าควรวิ่งตามกฎจราจรนะครับ ตอนนี้ MongRider99 มาถึงตลาดหาดามิตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาต ทำธุรกรรมนิดหนึ่งนะครับ ทำธุรกรรมเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวMongRider99 ก็จะ มีภารกิจนะครับก็กลับบ้านครับนะครับ ทำตามที่แม่บ้านสั่งที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ หาทางกลับบ้านครับผมเพราะว่ารถก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับ แต่เนื่องจากว่า ดูคติ821ก็ ท่อมันก็จะค่อนข้างจะลั่นๆนะครับฉะนั้นเราก็ ขับด้วยความระมัดระวังนะครับก็ เกรงใจชาวบ้านด้วยนะครับไม่ใช่ไปแบบแนวกระโฮกกระหากนะครับก็จะทำให้ชาวบ้านหมั่นไส้ครับผมก็ ค่อยๆขับครับนะครับขับช้าๆคนมองครับถ้าขับเร็วๆมองไม่ทันครับ นะครับก็ ตอนนี้ก็รถก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับ ช่วงหลังก็จะเห็นได้ว่า ชาวสาวกบิ๊กไบค์นะครับก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าจราจรของเมืองไทยเนี่ย นะครับ ทั้งกระบะทั้งรถเก๋งนี่ก็ไม่รู้กี่ล้านคันนะครับ ก็ทำให้รถติดนะครับช่วงหลังก็ มีทีมงานสมาชิกออกบิ๊กไบค์กันมาเยอะนะครับเพื่อต้องการหลีกหนี รถติดนะครับก็ถ้าเป็นบิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์ก็จะคล่องตัวนะครับ ก็สามารถเลาะตามช่องได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่า สามแยก หาไทยมิตรรถติดมากครับผม เดี๋ยวเราจะค่อยๆเลาะไปนะครับ ก็ทำตามกฎจราจรนะครับ นี่ครับ ไปครับมาอีกแล้วครับปาดเลนอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไปได้เราก็ไปนะครับถ้าไปไม่ได้เราก็จอดนะครับอย่าไปฝืนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปทำให้ ผู้ร่วมทางรถยนต์เนี่ยกระจกพับได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะ ด่าพ่อล่อแม่นะครับเกิดดราม่าอีกครับ นะครับเราก็ไปของเราเรื่อยๆครับฝนจะตกแล้วครับผม ต้องรีบครับต้องรีบครับฝนจะตกแล้วครับไปแล้วครับ ลากเกียร์2กระทุ้งเกียร์3นะครับ จัดไปครับ ไปเรื่อยๆครับ นวดหน้ายางนะครับ แล้วก็ลองเครื่องนะครับ821เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามี การระบายหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตนะครับจะถึงบ้านแล้วนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาได้ยินเสียง821ปุ๊บ ไอ้เจ้าเฮงเนี่ยจะวิ่งต้อนนะครับเพื่อไม่ให้หมาคนอื่นเข้ามานะครับบอกว่าเจ้าของกูมาแล้วรถเจ๊น้อยมาแล้วนะครับสังเกตดูนะครับ
Run. Run.